สบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอืม ผมมาพอกับซีนนท์บรรณาคือเก่าพี่น้อง อยู่กับสองบรรนนบรรนนท์พี่น้องบ้านอยู่แล้วกับสองซีนนท์บรรณาพี่น้อง พอซื้อตัวเองก็อยากลงพี่น้องเอ้ยอืม ทำไรพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ พาพี่พาน้องมาหายามรอบคือเก่าพี่น้อง พาพี่พาน้องมาหาคบหากิน อยู่ตาม แคมน้ำโขงพี่น้องลุ่มแม่น้ำโขงพี่น้องคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ละมือหาคบหากินพี่น้องเฮาบ่ได้มาหลายมือแล้ว มายามรอบคือเก่าแล้วพี่น้อง อืมเบิ่งนำกันพี่น้องว่า สิมานบ่หรือพี่น้องคือจังใดบ่ได้มา สามมื้อสี่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยอืม สบายดีตอนอยู่ในเฮือรถพี่น้องตอนนี้มื้อนี้ อืม สบายดีตอนอยู่ในเฮือพี่น้องเอ้ย อากาศมันก็ฝนก็บ่ได้ตกดอกมื้อนี้พี่น้องครับแต่ว่า มันก็สวยเติบได้แล้วไปไปหายามรอบมากันไปเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ย คึมๆบ่พี่น้อง เป็นมืดๆอยู่พี่น้องเอ้ยไป ยามนำกันพี่น้อง คือมืดนั่นนี่เด้พี่น้องเอ้ย ผู้เดียวคือเก่าละพี่น้อง คือมืดแท้พี่น้องเอ้ย เอาเหือคืออยู่แล้วนี่นี่ ก็คือว่าไปพี่น้องเอ้ย ไปเหือก็ก็ก็ถือกล่องพี่น้องโทษภัยหลายๆถือกัน นะ ยากพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ ยามได้แต่ละเทื่อก็ได้ เข้ามาผู้เดียว อืม มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กระซี่ยากๆไปจักหน่อย ทดลองมาแล้ว เอาเป็นทรงใดบ้านพี่น้องเอ้ย สิยามมือเดียวคือเก่าละ เหือกเอาหัวลงใต้บ้านนี่ พี่น้อง ยามยากเลยบ้านนี่คันเหือกหัวลงใต้จังซี่ ต้นเหือบ่ออกซ้ำ พี่น้องเอ้ย เฮาสิต้อง ไปยุ่งก้นเหือออกสักก่อนพี่น้อง ก้นเหือบ่ออกตอนนี้พี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวจะมาลำบากพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ข้ายังเหือก็ได้ อุ้ย ข้าใหม่ข้าตอกอยู่ข้างในพอ อืม ผู้เดียวมันยากพี่น้องเฮ็ดอิหยังก็ดี เบียนมาทางนี้คิดดิน ไอ้หอกบริยามขางนี่ดอกพี่น้อง ปลดมาขางให้เขาก่อน คิดดิน เงือกกับลุดขี้ดิน โอ้ย แต่ละพัดพี่น้อง จะได้ยกมือหนึ่งมือเดียวพี่น้องมือเก้าแล้วพี่น้อง ล้างรอบแล้ว โอ้ใส่ตีนน้ำพออนุญาตเลยพี่น้อง ใส่ตีนอีกลุ้นน้ำกันพี่น้องสิมีป่าบ่เลยจังไง หือ น้อง โอ้ย บ่สมมัน เห็ดเมื่อยพี่น้องเบิ่งได้อย่ามือเดียวพี่น้อง ตั้งใจเก็บคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกันละพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องปลาปาก ปลาจอกปลาขาว ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว มัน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  ผู้เดียวก็มันเด้พี่น้อง โอ้ยใหญ่เติบอยู่ ปลาจอกพี่น้องมันเอิญจอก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 นะ ไปที่ได้ถอกลงอย่างสั่นไปแก้เท่าเพื่อนพี่น้อง อุ๊บ อุ๊บโอ้ย ไม่ลำบากพี่น้องเอ้ย จากนั้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆบอกของ นั่นก็ โทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลำบากพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวสิได้แก้เอาก่อน แก้ในนี้พี่น้อง ปลาตัวเดียวพี่น้อง ตัวน้อยเดียว ใหญ่อยู่พี่น้องสำเร็จว่าใหญ่เติบอยู่ หาปากอึดกระยากกระดอกพี่น้องเอ้ย เอาไปลงมาสามวันแล้วพี่น้องมือที่สี่ในวันที่สี่แล้วพี่น้องมันนี้ ผูนพี่น้อง เติบหนึ่งอยู่ได้ แขนเฮาพี่น้อง อุ้ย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  ดิ้นแล้วพี่น้องจับภาพพี่น้องเบิ่ง จับอยู่บ่พี่น้องมานี่ กำคออย่างสิพี่น้อง มาอยู่ก็ถือว่ากันไปนี่ก็ถือว่าลุบพี่น้องเอ้ย นี่ อึ๊บ พี่น้องก็สิโยนไปนะพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง มัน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  ผมว่าสิเป็นปลาเพียปลาเครื่องปลาย่างกะ ได้ทันทีกับมันพี่น้องเอ้ย โอ้เมื่อยพี่น้อง ใส่เหือดึงเหือเอือเอือผู้เดียว อืม เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้กันพี่น้อง ปลาแล้วก็สิได้ถิ่มลงกันคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่ หรือว่ากับดักปลานะจ๊ะพี่น้อง มันหมานเด้อมาวันหน้ามันหมานคือเก่าเด้อ มันเก่าๆก็ยิ่งดีนะพี่น้องเนาะอืม หลังต่อไปอีกพี่น้อง อย่ามือหนึ่งมือเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เออเออเออหมดกัดพี่น้อง หมดดำลายกันแล้ว อย่ามือเดียวสุดที่จะยาก ลำบากโอ้ย อืม ก็ยังได้อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เก็บภาพให้เบิ่ง ตัวนี้คือผู้จังซี่พี่น้องมันบ่มีหินบ่พี่น้อง คือขึ้นอยู่เทิงหน้าน้ำจังซี่อันนี้ เสือกคือว่า จะลันจินลินเทิงหน้าน้ำแท้ แม่นแนวอยู่บ่พี่น้อง คือหกแท้หลังนี่ จมน้ำอยู่นี่ คือน้ำอยู่คือ คืออยู่ในโคกใช่พี่น้องหลังนี่ เป็นน้ำพี่น้อง ก่อนอื่นขอ เบียนโอ้ยพี่น้องเอ้ย อดพี่น้องเด้ออดทนเด้อ ตอนนี้มันบ่ได้ จมน้ำบ่พี่น้องจังว่าจังไดจังว่า อยู่ในนี่นะ นี่ ว้ายมีแต่ขี้ตมพี่น้อง ไปตะมานดอกเขาไม่ขี้ตมจังสี่นะ ว่าบ่ได้เนาะพี่น้อง ลีพี่น้องบ่เห็นอีหยัง แต่ขี้ตมเต็มอยู่ ขี้ตมลายขนาดพี่น้อง คือขึ้นมาฟู อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องก่อนอื่นกัน ขออันนั้นสักก่อนพี่น้องจังหน่อยยากไปตอนนี้ อืม สวยเติบเลยพี่น้อง ปลาหน้าที่แต่เข่าอยู่พี่น้องคือพอเห็นปลาสามมือสี่มือแล้วไปเข้ามาทางนี้ ก็ลองลงไต่เก่าแล้วพี่น้อง ยามหลังต่อไปอีก สวนหญ้าพี่น้องเขาจะปลูกหญ้าโอ้ลาย เขียว ยามแรงก็จะก็ทำสีเกี้ยวพี่น้องเอ้ย งัวน่ะกินตลอดพี่น้อง บ่ว่ายามแล้งยามหยัง ตลอดเลยพี่น้อง ส่วนหญ้าข้าเจ้าอีหยังเด้บ้านนี้ ก็ม่วนนั่นนี่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง สวนหญ้าข้าเจ้า ตอนนี้ก็สวยแล้ว โอ้ตะเว้นเหลื่อมตา <coughs> หมดล้างแล้วพี่น้องล้างนี่แล้ว ไก่สีสุดท้ายแล้วแหละ เกี่ยวหญ้าบ่ ปูพร้อม อืมเกี่ยวพร้อมปูพร้อม อืมถอนถอนเอาเงามันนะ ตัดตัดเอาบ่ เออง่ายลงมาบุลุม อืม อืมอืมอืม ปลูกหญ้าพี่น้องปลูกหญ้าตัด เอาทั้งเทิงลงมาปลูกทั้งลุ่ม อากาศแคมโค้งกับสินนมันหน้าพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินพาพี่หาน้องหาอยู่หากินแต่ละมื้อพี่น้อง อืม ประมาณปันไดพี่น้อง หาหัวหลังนี่แล้วพี่น้องลุ้นน้ำกันอีกพร้อมๆกันอีก ก็คือเก่าแล้วพี่น้องก็มือหนึ่งมือเดียวคือเก่าแล้ว อึบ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  โอ้ มีแต่ขยะขี้เหงื่อแท้พี่น้อง มือเดียวพี่น้อง ของระบาดนี่ เห็นหัวรอบแล้ว หัวรอบแล้ว ประมาณป่านี่บ่ บ่มาหลายมือเลยพี่น้อง ท่าน สิเซเว่อ่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยนึกอยู่สิตายพี่น้องเอ้ย อืม คือว่าอะไรพี่น้องใส่กับดักเตือมัน ปกเขาเขากับบ่ได้พี่น้อง ก็บ่ได้ใส่เหยื่อใส่หยังดอก ใส่รอบพี่น้อง เนี่ยปลาภูเขา ไม่มีแต่ไม้เขา อีกสองลังพี่น้อง ก็หายใจก่อนพี่น้อง เมื่อยเด้ อย่างผู้เดียวพี่น้องเฮ็ดมือหนึ่ง มือเดียวพี่น้อง ถาเบื้องหลัง สุดท้ายนำกันพี่น้องเนาะอืม อืมหลังสุดท้ายพยายามเรียบร้อยพี่น้อง นี่คือจันเขาเจ้าเจ้าใส่จันในเงาใหม่นี่คือสิเลือกและเติมแนะนำพี่น้องตอนนี้ ก็ง่ายเรียบร้อยพี่น้อง ถือเขาก็ง่ายลงมาพี่น้องเอ้ย ยามเรียบร้อยล้างสุดท้ายก็บ่มีอีหยังพี่น้องบ่มีปลา อืม มีแต่ ขี้เหงื่อ ขี้ยุงคือเก่าพี่น้อง สรุปยอดพี่น้องนี่สรุปยอดสรุปผมคือเก่าพี่น้องเขาก็ได้ปลา สองโตคือเก่าตัวหนึงพี่น้องตัวน้อยนะมันเต้นเขาเหือเป็นตั้งแต่ ลงมาแต่เสาเลยพี่น้อง ปลาจอกตัวนึงพี่น้องตัวละสามขีดสี่ขีดนี่แหละพี่น้อง เออกะบ่ได้ไปได้พี่น้องยามปูยามปลาซื้อมือนี่ก็ได้ สำนึกก็ถือว่าฮะพอพอใจอยู่พี่น้อง อืม โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ศิลปนากับศิลาพี่และน้องคือเก่าแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าคือเก่าพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามกด subscribe กด กระดิ่งกดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยให้ศิลปนา มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สบายดี